สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ Exiles Rabbit ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ไปกันด้วยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coral Island ครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราเข้าไปที่เนื้อหาเกมกันเลยครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับ Coral Island แล้วกับบ๊อบบี้ โอเค วันนี้เรา จะขอหมอแต่งงานให้ได้นะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมีเงินก่อน อันนี้ก็คือเรารอผลผลิตของเรามันโตแล้วเดี๋ยวเราก็อัพบ้านจากนั้นก็ขอคุณหมอแต่งงานนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปทำงานประจำวันก่อนเลยแล้วกันครับ ป๊อบบี้ออกมาข้างนอกได้ด้วยเหรอ เราแวะมาพิพิธภัณฑ์นะครับ เอา ของมาบริจาค พิพิธภัณฑ์เราใหญ่มาก ตอนนี้เพราะว่า เราขยัน โดเนทเหลือเกิน โซนแมลงของเรามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่าผม ไม่ค่อยได้จับแมลงกับตกปลาเลยอะ พิพิธภัณฑ์ของเรามันก็เลยแบบดูไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เลย ดูไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ ผมต้องเพิ่มการตกปลาเข้าไปบ้างแล้ว เนี่ยดูดิ ปลาเราน้อยมากเลยนะ นี่มันอุโมงค์ คือเขาทำน่ารักอะเหมือนอควาเรียมจริงๆเลยนะ แต่แบบเงียบเหงาไปหน่อยนะเขาน่าเพิ่มนักท่องเที่ยวสักหน่อยนะ มันเงียบเหงามากเลยอ่ะ กระดูกลอยได้น่ากลัวชะมัด <laughs> กระดูกลอยได้ก็น่ากลัวเลยครับ วันอาทิตย์ลุงแซมก็เปิดเที่ยงไหม เขาหยุดวันพุธถ้าผมจำไม่ผิด ใช่หยุดวันพุธวันอาทิตย์เปิดเที่ยง ก็วันนี้มันเกิดพอกับแอนโทนิโออะ ดอกไม้แล้วกันพอน่าจะชอบดอกทิวลิป ง่ายเกินเก็บเอาจากข้างทางเลยทีเดียวเชียว ของขวัญวันเกิดแต่เราเก็บจากข้างทางพอเขาน่าจะชอบพวก แมลงไหม ไปเอา double ของขวัญไป หาพ่อก่อนพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ที่ชายหาด ไป แว้นไปชายหาดกันเลยครับ อ้าว ให้ไม่ได้พอแบบ พอกำลังเล่นวอลเลย์บอลอยู่ อดเลยอ่ะเอาไปแล้วกันให้มิลลี่แทน เจอใครก็แจกดอกไม้ให้หมด เจอสกอตสกอตเอาผีเสื้อป่ะ ทำไมสกอตไม่ชอบผีเสื้อเหรอ จบละ เราอัปเดตตัวพืชผักของเราให้เป็นออสเมียมเลยดีกว่า เอาไป donate ได้นะครับสำหรับเล็บ กาลิมไหมตัวนี้เป็นกาลิมมีนะอะไรสักอย่าง คือเรา ไปหาพอแล้วแบบพอไม่ว่างนะแล้วเราก็เลยแบบไม่คุยด้วยละเรางอน แล้วก็เลยไม่ให้ของขวัญพอซะเลยวันนี้ ยังไง สมน้ำหน้าพอนะพออยากเล่นวอลเลย์เอง วันนี้เรานอนพักกันก่อนแล้วกันครับ โอเควันนี้ก็เหมือนเดิมครับงานประจำวันกันก่อนแล้วค่อย ว่ากันเรื่องอื่นนะ โอเค งานประจำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ เทสก่อนว่าเก็บได้หรือยัง <laughs> โอเค บ๊อบบี้น่ารักจัง บอกว่าเพิ่ง จัดการพวก บินเสร็จ อย่างนั้นเนี่ย พวกรายจ่ายรายประจำเดือนไอ้ประจำสัปดาห์นะครับ รู้สึกดีจังที่ทำพวกงานเอกสารเสร็จแล้ว เยี่ยมเลย <laughs> บอกว่าเป็น เหมือนอะไรอ่ะ เป็นเคสปลอมนะครับ เป็น unicorn finger problem for Yuri ก็คือ ชาลส์น่าจะแกล้งยูรินะครับ <laughs> โดยการแบบ เขียน medical report ปลอมมาแกล้งยูริ <laughs> เบ็ตตี้เนี่ยเป็นคนไข้ที่คุยด้วยง่ายมาก ทำงานกับเบ็ตตี้แล้วแบบง่ายมาก แต่จริงๆนะ แถวนี้ก็มีหลายคนที่แบบอยู่ใน list คนไข้ที่จุกจิกมากของฉัน ยูริบอกว่ามีคนไข้ที่รักษาง่ายสุดคือเป็นเบ็ตตี้นะ ส่วนคนอื่นก็มีเหมือนกันที่แบบว่าอยู่ใน list แบบคนไข้ที่รักษายากมาก ไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะ น่าจะเป็น ลุงคนนั้นแน่เลย คนที่เขาชอบตีกับลูกเขาอะ <laughs> คือการเก็บเงินเพื่อขอคุณหมอแต่งงานอะมันก็สำคัญนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นชาวไร่เราต้องปลูกอะไรบ้างนะครับ งั้นผมก็เลยเล็งไว้ที่สาหร่ายทอง ผมต้องลงไปหาสาหร่ายทองไหม มันใช้กี่อันนะผมลืมละ เดี๋ยวผมจะอัพเมล็ดเป็นขั้นทองนะ แล้วก็เอาพวกนี้ไปปลูกครับ เพื่อแบบเป็นการเร่งทำเงินสำหรับสร้างบ้านแล้วก็ขอคุณหมอแต่งงานนะ ส่วนวันนี้เราก็ไป ลงเหมืองชิว เอ้ย ไม่ใช่ลงเหมืองสิ เราจะไป ดำน้ำดูปะการังกันชิวๆครับ พูดก็พูดผมอยากไปตกปลาเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเราไม่ค่อยตกปลากันเท่าไหร่เลย แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาหลังลงน้ำแล้วกันตกปลามันต้องใช้เวลาครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการเคลียร์ใต้น้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเคลียร์ไปทีละโซนนะ ต้องกลับบ้านละ โอเค จบไปอีก1วันนะครับ ยอดเงินวันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยว เราปลูกผักได้เมื่อไหร่ น่าจะโอเคขึ้นครับ เดี๋ยวเราพักกันที่ตรงนี้ก่อนละกันครับ 2 วันละ สวัสดีครับ